หมูแป๊ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเก็บเกม Moo Monster นะคะเวอร์ชัน beta นะ 1.0.29 นะคะ ก็นี่หมูร่างนี้มาแล้วเห็นไหมเนี่ย oh my god นะคะ ก็ได้หมูร่างสุดท้ายมา ไม่ใช่ร่างสุดท้ายดิ ร่าง 5 นะคะ นี่คือร่างของร่าง 5 นะ เห็นปะ สวยเก๋ดู smart นะคะ แล้วก็มาเจอกับบอสด้วยนะคะ มาดูซิว่านะคะ หมูร่าง 5 เนี่ย เวล 40 เนี่ย สู้กับบอสได้หรือยังนะคะ กันเลยเจอกันเลย ก็ยังไม่เคยสู้เหมือนกันนะ เหลือ 47 จี้อยากจะไหวไหม10 รอบ ไป สู้กับบอสเลย โอ้โห ไม่ไหวแล้วเนี่ย ขอเกาะก่อนแล้วกัน เอสก่อนแล้วกัน เอสได้ข่าวว่าโหดมากเลยนะ อีโวก่อนแล้วก็อีโวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีโวครั้งนี้แล้วก็อีกครั้งเดี๋ยวฮิวก่อน ขอฮิวก่อนแล้วกันนะคะ ร่าง 5เนี่ยของหมูน้ำแข็งจะมี stun ด้วยนะ เดี๋ยวจบก่อนแล้วให้อีโวอีกครั้งหนึ่งอีโวป่ะเนี่ย เอามันยังไม่อีโวเหรอ ก่อนแล้วกัน อีโวตีอะไรอุ๊ยตายก่อนโอ๊ยตายก่อนนะคุณ อีโวของเอสมาดาคีค่ะ เหมือนจะตีแบบ เข้าใจไหมจัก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 เข้าใจ อะไรคือจักจักตีหมูไงคะ ก็มี6แขนน่ะร่าง 5นะอีโวมาแล้วอะก็มี6แขนนะครับผม ก็ต้องตีหมูอยู่ละ มาเอาเอสเลยเอสแบกนะเอสแบก มาดูเอสดิถ้าเขาบอกเอสโหดมากเลยนะ ดูดิ โหดเนาะ เดี๋ยวต้องเพิ่มเกาะก่อนให้เพื่อนก่อนนะคะ <coughs> ทุกตัวเก่งหมดเลยนะคะ ตัวหมู4ดาวร่าง 5เนี่ยเก่งหมดเลย เก่งจริงๆ ไม่ได้ล้อเล่น เดี๋ยวเอานี้ก่อน ไปอีโว เพิ่ม speed ของเพื่อน โอเค มาแล้ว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 นี่จะยกงอกแขนแล้วค่ะงอกแขนแล้วค่ะ ต้องงอกแขนแล้ว มาแล้ว6แขน เป็นไงล่ะ แรงไหม แรงมาก ดูดิห้ามบอสใช้ skill ด้วยอ้าวห้ามไม่ได้ดีกว่าอ้าว เมื่อกี้ไม่ใช่ห้ามบอสใช้ skill เหรอ ไอ้ดาบหักๆนั่นอะ <laughs> เอาใหม่ จะไม่ชนะเหรอเนี่ย ชนะสิใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆนะเพื่อนนะ เริ่มแรกก็ขอ เพิ่ม speed mana ให้เราใช้ mana ได้เร็วขึ้นนะคะ คราวนี้ก็ฮีนเข้าไปนะคะเพิ่มโล่ให้เพื่อนทั้งทีมแล้วก็ heal นะคะ แล้วก็แปลงร่างเอสหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ slow มาก่อนโอ้นี่นี่นี่เฮ้ยคุณดูดูดู ดูดเลือดด้วยนะดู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 แต่นี่เป็นสายแทงนะไปออกสายของแทงนะตัวหมูมืดน่ะแปลงร่างแล้ว skill evo แรงมากดูดิดูดิแรงไหม แรงมากขอฮิวครั้งหนึ่งฮิวมี stun ด้วยนะคะตัวเนี้ย stun มีอะไรด้วยหูร่าง evo ร่าง5นี่คือแบบ ดูดิ stun ดูดูยิงโง่ๆเลย ติดพิษเข้าไปหนึ่งทีเอาตายแล้วชนะค่ะชนะแล้วค่ะชนะแล้วค่ะแล้วก็ skill อ้าว อะไรอะไรอะไรก่อนติดพิษอีก สวยตายแล้วน่ะ เฮ้ยโอเคชนะ สรุปก็คือนะคะอีโวร่าง5ชนะบอสด่านที่56ถึง60นะคะวู้ฮู้ วู้ฮู้ แต่ก็ยังได้หมูโทเค็นแค่อันเดียวอะ ผมจะมาสู้ด่านนี้ทำไมถ้าผม ได้หมูโทเค็นแค่อันเดียวอะผมงงมากเลยนะคะ เอ้ยแต่ก็ยังดีนะคะก็คือสรุปว่าหมูเวล40นะคะสู้ด่าน56 60ได้นะผ่านไม่ได้ยากนะอารมณ์เหมือนกับตอนเรามีหมู35สู้กับ51 55แหละนะคะก็ได้แหละ เอ้ยดีใจจังเลยนะมันเก่งจริงๆแล้วหมูตัวนี้แต่ชีวิตจริงมีหมูแค่3ดาวปะโถเอ้ยเศร้าเหลือเกินแม่คุณ แจกเดฟต้องแจกหมูให้สตูยูทูบเบอร์4ดาวนะเจฟนะเดฟ